สวัสดีจ้า นี่ เบิ่งแหนด้วยจ้ะ ปล่อยไว้อาทิตย์เดียวในบ่อฟังพูน เริ่มขยายแล้ว เราก็จะเอามาปล่อย ปล่อยในนา แหนเขาจะมา กับ ที่มีดินนะคะ ปล่อยขอบขอบให้เขาเกาะ ปล่อยขอบขอบเนี่ย ปล่อยในหน้าเขา ปล่อย นี่ ให้มันเกาะดิน จักหน่อย ปล่อยกับขอบนี่ค่ะ อันนี้ต้นผักขะแยง อันนี้เป็นหญ้า ปล่อยบริเวณขอบขอบเลยค่ะ แบบนี้ ควรที่เพิ่นไปมันก็สิไป ปล่อยไหว อันนี้อยู่เขต บินจรักด้วยค่ะ อีกประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะเต็ม ถ้าผู้ใดอยู่ไกลก็มาเอา อยู่นี่ก็ได้เด้อค่ะ เขามาเอาอยู่สวนกับบริเสียค่าจัดส่งเลยค่ะ อีกเดือนหนึ่งก็ ก็เริ่มตากขายได้แล้วค่ะ ปล่อยไปแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะ ลอยไปน้ำหนามเอง มันจะมัก น้ำแบบนี้ได้ค่ะ ถ้าเป็นน้ำแบบประปาน้ำคลอรีนจะไม่ค่อยได้ผล ปล่อยแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วค่ะ ต้องเป็น น้ำฝนหรือว่าน้ำ จุลินทรีย์ น้ำในหน้าเขาก็แห้งงามเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีปุ๋ยมีหยังอยู่แล้วในนี่ ส่วนตัวนี้ก็จะมาเสริม สร้างปุ๋ยไนโตรเจนให้เขา ให้เขา